อยู่ด้วยกัน
อาจารย์อยากกินแม่อยาก
น้องซอ
แต่ว่าไปฉีดยาแล้วก็ให้ลูกรออยู่ที่นี่ค่ะ
กินมัมมัมแม่ อยากกินมัมมัมแม่อยากกินมัมมัมแม่อยากกินมัมมัม
เดี๋ยวจะไปสารคามด้วยกันจ้า
อ่าโอเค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 
แม่อยากกินมัมมัม
โอเค
แม่อยากกินมัมมัม
อืม
ครับ หนูเอาขวดขึ้นไปด้วยใช่ไหม
กระต่ายกระต่าย
คนนี้เอาขวดขึ้นไปด้วยไหม
แมว
อ๋อ
แม่แม่แม่ป๊าป๊าชั่วเมียเจ้าทอรัวแม่
อื ม ด้วยกันช
ให้เขาด้วยให้เขาด้วยให้เขาด้วย
ีด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ให้เอามาอีกมาอีกส่งมาอีกส่งดาวส่งกระต่ายมาอีกค่ะพี่น้องไม่จะเอาส่งมาหน่อยไว้เด้ มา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 คนนึง มา
นั่น
แม่
เห็นไหมใครดื้อ หนูดื้อไหม หนูดื้อไหม หนูดื้อไหมตอบแม่ก่อน
หนูอยากดูแม
นี่ไงเดี๋ยวพี่เขาส่งมา
ว แม่
ขอก่อน
พี่อยากได้แมว
หนูอยากได้แมวได้ไหมคะ
และ แม่
จ๋า
พี่พลอยไปไหน
พี่พลอยไปกินนม กินก่อน
เดี๋ยว
เอา เดี๋ยวยายมารับ เอา เฮ้ยได้มาแล้ว นี่เด้
แม่แม่หันมา
ขอบคุณนะดาว
แม่มันหันมา
ขอบคุณนะดาวค่ะ
แม่มาหันมา เดี๋ยวไปจำแมวให้ แมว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  แมว แมวแม่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แม่มาหาหน้า
เอามาอีกแล้ว
อย่ากดอย่ากดไม่ต้องกด
แมวร้องไง
อาบาดิ
แมวแมวร้องไง
อ้าวแมวหายไปไหน
นี่เด
แม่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 
ใช่ค่ะกำลังง่วง
ฮอปปะปะ โอ้ย
อาทิตย์ โอ้เดี๋ยวป้าป้าส่งมาให้อีกแล้วเนี่ย
หนูอยากไม่หมา
เอาเนี่ย
อยากได้หมา
ได้แมวแล้วอยากได้หมาป่ะนี่
อยากได้หมา
นี่เดหมา
ห้องห้อง เออเออ ไม่มีนกแม่หนูอยากได้นก แม่ แม่ แม่หนูอยาก
อยากนอนเลยนี่พี่น้องบ่แม่นหยังเลย นี่
ได้ เอามามาให้หนูหน่อย
ได้แหละ เดี๋ยวเดินทางก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ส่งแมวมาให้ ส่งแมวส่งดาวมาให้ ที่ออกไปสารคามจ้ะ เจอกันที่คาเฟ่นะคะ